กันนะ babe so nice house bedroom very very nice คอนโด neighborhood อย่างนี้นั่งกันที่ห้องเช็ดห้องเช็ดโอ้ยดีป่ะห้องไม่ทีวีรูมปีโนทีวีรูมอย่างนั้นแหละโอ้ยดีป่ะหักแบบนั้นนี่คือห้องเซ็กซ์รูมนี่นะชอตให้ดู Ha? No, di ba? O, tapos,